สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศทุ่งนาเนาะก็มาขอพูดนิดนึงค่ะ เพราะว่ามีน้องๆเพื่อนๆนะคะ หลังบ้านมาถามค่ะว่าเงินเยียวยาต้องเสียภาษีไหมคะพี่ไผ่วันนี้ก็เลยมีคำตอบมาฝากนะคะ ทุกคนเงินเยียวยาค่ะ ไม่ว่าจะมาจากเขาเรียกว่าอะไรคนละครึ่งนะคะ มาตรา 39 มาตรา 40 หรือว่าใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะที่เราได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลค่ะ ตรงนี้ค่ะไม่ต้องเสียภาษีนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารัฐบาลค่ะเขาได้ออกกฎหมายมายกเว้นในเรื่องนี้ไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ ก็ไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะ ไม่ต้องเสียภาษีค่ะ สวัสดีค่ะ